โอเค มา เอาเลยครับ ถ้าเธอรักฉันจริง
อ๋ออยู่นี่
ด้านนี้ครับ แล้วก็ลงขวา
ลงขวา
ใช่ครับ
อันนี้ลงหลังไปอีกนะคะ 5 6 8 ตึกแรก
เฮ้ย
นะนะ
มา มองมาที่ฉันจะพร้อมจะทำทุกทางก็เพื่อให้เราอยู่ด้วยกันสายตาและมือของเธอฉันดูออก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอดูตอนและมือหน่อย เราออกมาเมื่อกี้สายตาและมือ สายตาและมือที่มาข้างนี้
สายตาและมือ
โอเค แล้วก็ออกที่ ต่อจะต้องกระดึบออกโอเคต่ออ่อนโยน
อ่อนโยนต่อฉัน
ฉันไม่อยากให้เธอเสียใจ
เพราะว่า
โอ้
แป๊บหนึ่งนะลูก ออกนิดนึง อันนี้นะคะ ใช่ต่อเพราะว่า
ไม่อยากให้เธอเสียใจ
ฉัน เพราะว่าฉันไม่เคยลืมฉันไม่เคยลืมเขาไปสักวัน
แป๊บหนึ่งทำไมมันเดินขึ้นมาแล้วมันเบี้ยวขออีกทีได้ไหมคะ
ยังคิดถึงเขา เพราะว่าฉันไม่เคยลืมฉันไม่เคยลืมเขาไป
ได้ ขอฝั่งพี่เจลและพี่ต้าห์อู๋ขยับออกอีกนิดนึง
โซนนี้ไม่ต้องบีบแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้ไมค์มันขาดขาดหายหายอะค่ะ
ตัวได้
เป็นต่อ
ต่อนะคะ
โดดสับไหวปะ7 8
ฉันคิดถึงเขาฉันคิดถึงเขาทั้งที่เธออยู่กับฉัน
ต่อมาทันไหมลูก
นี้ก่อน
ไหวไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ฉัน
ก่อนขอก่อน
ไม่ใช่ครับ
ขอก่อนเดิน
เอารถอยู่ตรงกลาง
เขาเต้นตรงโน้นเหรอ
center เอารถอยู่ center
เอารถอยู่ center ครับ
ไม่ครับ center ตรงนี้ครับ
center ครับ center
center ตรงถอยมาอีกครับถอยมาอีกพี่
เดี๋ยวนะ
ใช่ มันจะเป็น diagonal diagonal เนี้ยครับ
ใช่
เอาใหม่เอากลับไป pattern เมื่อกี้ใหม่ก่อน
พี่เจครับ
ครับผม
เข้าพี่เป็นต่อไหม ต้องเข้าพี่เป็นต่อไหม
เข้าครับ
เดมอนเอาไมค์ขึ้นใกล้ๆปาก เอาข้างให้มันตรงปากเออ
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาเพราะว่าใหม่นะเอาเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ โอเค เพราะว่าฉันไม่เคยลืมพี่อู๋ก่อนไหนก่อนไหนก่อน
5 6 7 8เพราะว่าฉันไม่เคยลืมฉันไม่เคยลืมเขาไปสักวันยังคิดถึงเขายังคิดถึงเขา
แป๊บนึงนะ ขอมันเบี้ยวมากเลย ขอเป็นต่อเข้ามานิดนึงแล้วกันไอ้ไดมอนด์เข้ามาหน่อย ขอดูฉันคิดถึงเขาหนึ่งสองสาม
ฉันคิดถึงเขาฉันคิดถึงเขา
เธออยู่กับเขา
ฉันใจร้ายแบบนี้
อ๋อโอเคงั้นหนูออกข้างนอกดีกว่าลูก
โอเค
จ้ะ
แต่
อ๋อขอโทษขอโทษงั้นไดมอนด์ลงหลังนิดนึงลูกให้พี่เจลเดินได้
ไม่ลงมาครับ
ลงมาครับลงมา
โอเคเดินได้ไหมเจล
ได้ครับ
คือผมจะไม่เท่าที่เป็นต่อ
จ้ะงั้นพี่ไดมอนด์เข้ามาอีกได้ไหมลูก โอเค อันนี้นะ ต่อจ้ะ
อย่าจำเลยคนดีอยากให้เธอได้เจอคนที่ดี
ครับผมใช่ครับ ฮัลโหล ฮัลโหลโอเค
ได้เลยครับได้ออกไป
ทันครับ
ทันครับ ทันครับ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไป
หนึ่งสองสามโปรดทิ้งฉันไป
ได้โปรดเดินหนี
อ่ะไม่ต้องเต้น
ไปให้ไกล กอดฉันไว้เลย อยู่กับฉันเลย
แป๊บนึงนะลูกนะ อันขอดูตอนกระโดดเป็น diagonal อีกทีได้ไหมลูก
ไปต่อเลย
ไป
อย่ากอดฉันไว้เลย
จ้ะ
อย่าอยู่กับฉันเลย
แขนออกอีกนิดนึงค่ะ อันนี้ค่ะ
ฮะ
จ้ะ
แทนเราไม่ได้แบบฉัน ไม่ ควรได้รับความรักจากใคร
อูลงมา แล้วเดี๋ยวพี่ลงไปนี่
อ๋อโอเค
ไม่ไม่อยู่ข้างหน้าออกรถรอ
อย่างอันนี้เดินมาทันนะคะ ตั้งความรัก ปะ
ได้ยินชัดเจนครับ
โอเค ตั้งความรักจากไป
เอกลง
and one
สอง สามสี่
มาน่าจะได้มาแล้วเท่านี้ใช่ไหมลูก
ได้น่าจะได้ประมาณนั้นครับ
ไดมอนด์เข้าแคบอีกได้ไหมลูกขอแบบขาต่อขากับเจล
จะนั่งลงไป
ได้ อันนี้นะ
เซล
ตัวเองหนึ่งสองสามสี่
ไป
five six seven eight yeah one
ก็แป๊บ
three four
พี่อ่านอยู่ พี่อ่านอยู่ข้างหน้าปะ
อยู่
งั้นแสดงว่าไดมอนด์ต้องไปอีกลูก เจอเมื่อกี้ถูกแล้วลูกเจออยู่ตรงนั้น ไดมอนด์ออกอีกนิดนึงลูกมาทันไหมไดมอนด์
ได้ครับ
ลองเดินให้พี่ดูอีกรอบ ก็ไว้ใจ
โอเคครับได้
Wanna be like this
อะไรวะ ห้า
โอเคทำใจคุยกับแปดหนึ่ง
ได้
and สองสามสี่
ไป
ห้า and หก and เจ็ด and แปดไปหนึ่งสอง
สามสี่
ห้าหก and เจ็ด and one and two and three four five
จะ
ถ้าเธอรักฉันจริง
ปังปังปัง
จะ
ทิ้งฉันไป
เออต้าห์อู๋อันนี้ต้าห์อู๋ร้องใช่ไหมลูกต้าห์อู๋ออกตอนร้องต้าห์อู๋ออกมาข้างมาให้พี่หน่อย
ใช่ครับ ได้ครับ
ถ้าเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนีฉันไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไกล ได้โปรดฉันไว้เลย อย่าอยู่กับฉันเลย
จะลืมแฟนเขาไม่ได้แบบฉันไม่
ควรได้รับความรักจากใคร
แป๊บหนึ่ง ต้าห์อู๋ออกนิดนึงลูก อ่านเข้าค่ะ ไดมอนด์เข้ามานิดนึงลูก อ้ายนิดเดียว
ตอนนี้นะครับ
ไม่ได้ยินใช่ปะได้ยินปะ
ได้ยินครับ
ได้ยินครับพี่
โอเคโอเค ออกอีกนิดเดียวลูกไดมอนด์ขยับทีละนิดโอเคอันนี้นะ ก็เพราะว่า
ที่ฉันมองหน้าเธอมันก็เพลอ ฉันยังคงมีแต่เขาในใจฉันยังคงมีแต่เขา
เพราะว่าทุกที
โอ้โห
ที่ฉันกอดเธอ
แป๊บหนึ่งนะขอดูตรง scorpion หน่อย
โอ้โห
เอาแบบตั้งไว้ก็ได้
ได้ครับ
อ๋อ
ออกอีกได้ไหมนิดนึงลูกเอาก้นกระเถิบไปหาครูอ่านนิดนึง ได้พี่อ่านตรงนั้นมีที่ป่ะคะทำได้ใช่ปะ ถ้าแล้วก็ได้ลูกไม่ต้องทำท่าไปขึ้นมา
เหงา
ต่อ
ที่ให้เธอต้องปวดร้าว จากฉันจากเธอ
อ๋อ
ระวังต้าห์อู๋กับไดมอนด์ระวังไม่ center นะลูก
ที่ให้เธอปวดร้าว
สองสาม and ไปค่ะ
ฉันจากเธอ
หนึ่ง and สอง and สาม and สี่ห้า
ก็
ห้า
เออเออ
แป๊บหนึ่งพี่อ่านไกลไปค่ะขอแคบ
แก๊ แก๊แช็ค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 
ค่ะ ตึ๊ดตึ๊ด
ได้โปรดทิ้งฉันไปได้โปรดเดินหนีฉันไปให้ไกล
ไป ต่อไม่มีเดินหน้ามาเลยลูก
เราหน้ากระดานไป เอาไม่มีเลย
อย่ากอดฉันไว้เลย
อยู่กับฉันเลย
ไดมอนด์เข้าอีก
จะลืมแฟนก็ไม่ได้แบบฉัน
ก็ไม่ได้
โอเคแป๊บนึงกลับไปใหม่ลูกกลับไปวีเมื่อกี้ใหม่
ตัวไม่ถึงอุ้ย
ขาต่อขานะ
ครับ
อ่ะมาเดินที่หน้า
เยอะ อยากกอด
จากขาซ้ายจ้ะ
โอ้ยหมดเลยเหรอฮะ
จ้ะต่อเลย
อยากกอดฉันไว้เลย
อย่าอยู่กับฉันเลยคนที่ลืมแฟนก็ไม่ได้แบบฉันไม่ควรได้รับความรักจาก
แอน ไป เจลออกนิดเดียว
ใคร จากใคร
ถูกใช่ไหม
เยอะไปลูกเจล
ถูกใช่ไหมครับ
สงสาร
ไดมอนด์ยืนที่เดิมเลยใช่ไหมที่มันเป็นตรงแบบว่าไกลๆ อันนั้นแหละไม่เดิมเหรอ ไปต่อเข้ามานิดเดียวลูก จ้ะต่อ ออกมาใหม่
อ้าวเจ็บ จะเธอและฉันจริง
ถ้าเธอรักฉันจริง
แต่โปรดที่ฉันไปแต่โปรดเดินหนี้ฉันไปให้ไกล
บอกฉันไป
ไม่กระดึบลงหลังแล้วนะแค่ขวาซ้าย
อย่ากอด โอเคครับอย่ากอดฉันไว้แต่
แต่ละ
อยู่กับฉันเลยคนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้แบบฉันไม่ควรได้
เพราะว่าทุกทีที่ฉันมองหน้าเธอมันก็เบลอไป ฉันยังคงมีเขาฉันยังคงมีเขา ทุกทีที่ฉันกอดเธอ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่เท่ากัน หนูลองกะที่ลูกว่าหนูจะลงไปตั้งแบบ เล่นแบบตรงไหนที่หัวจะไม่ชนกัน
ฉัน
งั้นขอเจลออกนิดนึง
ก็ที่
จ้ะตรงนั้นก็ได้ลูกเจล นะสมมติดึงขึ้นมาแล้วแอนต่อ
กอดเธอไว้ฉันแค่เหงาไม่อยากให้เธอต้องปวดร้าวจากฉันเธอ
ฝั่งเป็น ฝั่งต้าห์อู๋กับเจล
ไม่ใช่
โอเคอันนี้นะคะจบอันนี้นะ
ครับ
เดินไวๆอีกหนึ่งทีครับ ได้ไหมเนี่ย ต้าห์อู๋เดินออกมาเลย
โย่
จะ
ตึง
อ่อนโยนเดิน
ฉัน
เป็นครับ
เรื่อยเสียใจ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งของต่อกับไดมอนด์เข้า เข้าอีกแต่ว่าเข้ามาอีกนิดนึงโอเค โอเค อันนี้ต่อ
เพราะว่าฉันไม่เคยลืมฉันไม่เคยลืมเขาไปสักวันคิดถึงเขายังคิดถึงเขาทั้งที่เธอ
ไป
ทะทะทะ
ฉันใจร้ายแบบนี้ก็
ทะทะ ชะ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 
ฉันเป็นคนดีให้เธอได้เจอคนที่ดี
หกชะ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 
ฉันจริง
พุงชะ
อันนี้กว้างขึ้น
ฟ้องครับครูอ่านไม่เข้าครับ
อ๋อโอเคครับ
ออกเลย อันนี้แถวหลังตรงกันไดมอนด์ไม่เข้าคนเดียวอย่างนี้นะ
ครับผม
จ้าหนึ่งสอง ถูก โอเค อันนี้ค่ะ five six มองอะไรมีอะไรให้มอง
ถ้าเธอรักฉันจริง
วะ
วะ โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนีฉันไปให้ไกล อย่ากอดฉันไว้เลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งได้ค่ะ และเป็นต่อเข้ามาได้อีก อันนี้เหมือนทำไมไดมอนด์